โอ้แบบนี้น่าสนใจนะครับ มีรายงานบอกว่ากลุ่มทุน ยู เอ อี ครับ คุยกับไปทาบกับเดวิดเบ็คแฮมครับ ให้หนุนยื่นเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เดวิดเบ็คแฮมครับ อดีตแข้งระดับตำนานได้รับการทาบทามจากกลุ่มทุนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ หรือว่า ยู เอ อี เนี่ย เพื่อขอให้สนับสนุนพวกเขาในการเข้าเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับกลุ่มทุนของ ยู เอ อี กำลังเตรียมตัวที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อหุ้นจากตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของแมนยูนะฮะ แล้วรายงานจาก The Mirror ครับ ก็รายงานบอกว่ากลุ่มทุนดังกล่าว อยากให้เดวิดเบ็คแฮมเนี่ยมาเป็นตัวแทนให้กับพวกเขาในความพยายามเทคโอเวอร์สโมสร เอามาเจรจามาคุยกันหน่อยนะครับ อดีตดาวเตะวัย ห้าสิบ ปีอย่างเดวิดเบ็คแฮมนะครับ ที่ปัจจุบันมีหุ้นในอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็ซันฟอร์ดนะครับ นั่นอาจจะได้รับโอกาสให้ลงทุนกับปีศาจแดงแมนยูทีมเก่าของเขาด้วย เดวิดเบ็คแฮมเนี่ยเคยส่งเสียงวิจารณ์ตระกูลเกลเซอร์มาเหมือนกัน และเรียกร้องให้พวกเขาขายสโมสรในปี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงเปิดเผยกว้างขวางอะ เปิดกว้างที่จะกลับไปลงทุนกับแมนยูนะครับ เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเข้ามาซื้อหุ้นของแมนยูไป ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อน ซึ่งตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างไรก็ตามครับรายงานก่อนหน้านี้ก็ระบุว่าแรดคลิฟจำต้องขายหุ้นของเขาด้วยเหมือนกันหากตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจขายสโมสรเนื่องจากข้อตกลงที่ทำเอาไว้นะครับ ถ้าหากว่าตระกูลเกลเซอร์ที่ถือหุ้นเยอะกว่าเนี่ย ตัดสินใจขายแมนยูเงี้ยทางแรดคลิฟเองก็จำเป็นต้องขายหุ้นของเขาด้วยเหมือนกัน มันเป็นเงื่อนไขเป็นข้อตกลงที่ทำไว้ด้วยกันนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเชื่อว่าตระกูลเกลเซอร์จะรับฟังข้อเสนอต่อเมื่อมีการยื่นข้อเสนอระดับมากกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์ให้พิจารณา โดยที่มูลค่าสโมสรในปัจจุบันเนี่ยถูกประเมินไว้ที่อยู่ที่ราวๆ สองพัน ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่ข่าวจาก The Guardian บอกว่าเอริก คันโตนาครับตำนานของสโมสรอีกคนก็ได้รับการทาบทาม ส่วนอีกคนที่อยู่ในลิสต์ของกลุ่มทุนก็คือเวนรูนี่นะครับ อือหือ นั่นเลยครับ โอ้โห ทาบทามจะให้เดวิดเบ็คแฮมเนี่ยมาช่วยสนับสนุน ในการยื่นเทคโอเวอร์แมนยูหน่อยนะครับ กลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ อยากจะให้แข้งระดับตำนานอย่างเบ็คแฮมเนี่ย มาช่วยสนับสนุนพวกเขาหน่อย ในการที่จะยื่นข้อเสนอไปสู่ขอเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์นะครับ โอ้ น่าติดตามนะ ก็มีข่าวอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ละอ่ะ เรื่องการเทคโอเวอร์เทคโอเวอร์แมนยูนะ น่ารอติดตามนะครับด้วยนะทุกคน